หนูขาคุณแม่มามีบานเย็นรากแก่นได้เป็นศิลปินแห่งชาติหนูแสดงความยินดีอะไรกับมามีบ้างคะเนี่ยตอนนี้
โหหนูแสดงความยินดี
จัดเลี้ยงทั้งครอบครัว
จริงๆณวันนี้ที่วันถ่ายเนี่ยก็เป็นวันเกิดโทนี่แต่พอดีหนูติดคอนเสิร์ตคือตอนนี้หนูเดินสายกับอีกหนึ่งศิลปินแห่งชาติค่ะน้าแอดคาราบาว
เอ้าแม่เจ้า
ใช่หนูหนูเอ่อเป็นคาราบาวข้าวพันดีคือหนูเดินสายห้าสิบจังหวัดร่วมกับน้าแอดเลย หนูก็เลยไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าหนูทุกครั้งหนูบอกแล้วบอกคุณแม่แล้วว่าเดี๋ยวหนูจะจัดเลี้ยงใหญ่แต่ในครอบครัวปกติทุกครั้งเนี่ยครอบครัวรากแก่นไม่เคยจัดงานเลี้ยงใหญ่เลยวันเกิดหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะขอแค่มีเวลามานั่งทานข้าวด้วยกันในครอบครัว
อืม วันนี้วันเกิดโทนี่เหรอ
ค่ะ
ฝากไปบอกเขาทีซิว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ฝาก Happy Birthday
แค่ฝาก Happy Birthday ฮะ หนูฝากกลับไปด้วยได้ปะ
ฉันไม่เอาของเธอหรอก
เอาละคะ
ต้อยเขาฝากเธอมาให้ฉันแล้วก็ฉันอาจจะรับ โอเค
โอเคค่ะ
นะคะครอบครัวบานเย็นรากแก่นมีกันอยู่ไม่กี่คนข่าวความเป็นศิลปินแห่งชาติของหม่ำมีน่าจะยังมาซึ่งความปลื้มปิติของทุกคนนะคะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าความมีมานะอดทนและความเพียรพยายามนำมาซึ่งความสำเร็จถูกต้อง
มาก ค่ะ ห้าสิบปีค่ะเกือบห้าสิบปีที่แม่อยู่ในวงการ
ห้าสิบปี
ค่ะ
ค่ะแต่ณวันนี้ที่กำลังนั่งคุยกันอยู่เดียนเข้าใจนะคะเดียนไม่อยากจะถามหลานสาวให้หลานสาวเดียนสะเทือนใจคุณผู้ชมเจ้าค่ะแม่กำลังมีข่าวดีลูกกำลังมีข่าว ทำไมมันช่างเป็นจังหวะที่มาดูน่าเกลียดน่าเกลียดแบบนี้
ค่ะ นะ นั่นน่ะสิคะ
เออ
คือ สงสัยต้องไปทำบุญแล้วปีนี้ชงหรือเปล่าไม่ทราบเบญจเพสเนี่ยค่ะยี่สิบห้า ค่ะสงสัยจะอย่างนั้น
อืมเราก็อย่าไปคิดอะไรเลยยังไงก็ตามนะคะถ้าหากมีคนพูดว่าหนูได้ดิบได้ดีเพราะคำว่านามสกุลรากแก่นของแม่และในความเป็นจริงแคนดี้ไม่ได้เก่งกาจอะไรแล้วก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยนี่ถ้าไม่ได้นามสกุลรากแก่นก็คงไม่ได้เกิดมั้งคะถ้ามีคนพูดแบบนี้หนูจะคิดยังไง
ค่ะ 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 เขาก็คงพูดอย่างนี้กันค่ะอย่างที่เคนดี้บอกว่าเคนดี้กลับมองในมุมที่ว่าเคนดี้โชคดีที่ได้มรดกเป็นนามสกุลรากแก่นทำให้เคนดี้เดินเข้าวงการได้ง่ายขึ้นแต่คนเราจะยืนในวงการได้นานมันต้องยืนด้วยขาตัวเองต่อให้มีสะพานมาแล้วเนี่ย
อืม
ต่อต่อไปจะเดินยังไงอย่างที่บอกว่าวันนี้เคนดี้ดีใจที่มีคนจำเคนดี้ได้ที่เป็นแคนดี้รากแก่นแล้วขอบคุณคุณแม่ที่ทำให้เคนดี้เข้ามาอยู่ในวงการแล้วก็มีคนรู้จักได้ง่ายขึ้น
อืม
เป็นบันไดที่ก้าวข้ามเป็นลิฟต์เลยไม่ได้บันไดเลื่อนเลยเป็นลิฟต์แต่สุดท้ายแล้วเราจะยืนได้บนที่สูงได้นานแค่ไหนนั่นคืออยู่ที่ตัวเรา
แต่ในความรู้สึกของอาจารย์ยิ่งศักดิ์กลับมองนะคะว่าครอบครัวรากแก่นเป็นครอบครัวศิลปินโดยแท้ก็มีแม่บานเย็นเนี่ยเป็นเป็นศิลปินเอกจริงๆซึ่งทุกคนยอมรับกันทั้งแผ่นดินโทนี่หน้าตาเขาหล่อเหลาแต่ผู้ชายหล่อๆก็มีเต็มทั้งเมืองแต่โทนี่เขาก็มีความสามารถในด้านการแสดงส่วนหนูเองหน้าหนูสวยค่ะทุกคนยอมรับว่าหนูสวยมากหนูสวยกว่ามามีหนูเยอะมากเลยพูดจริงๆค่ะหนูสวยกว่าแม่หนูเยอะมากทีเดียวแต่ในขณะเดียวกันหนูก็เป็นคนมีความสามารถแล้วก็มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ไม่งั้นหนูจะทำอีล็อกขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหมคะแต่อาจารย์ก็ยังมีคำถามนะคะเนื่องเมื่อหนูก็แตกแขนงไปแบบนี้โทนี่ก็ไม่มีทางเป็นหมอลำ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะโอ้ยหนูยอมคุณแม่ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
แล้วมรดกหมอลำของแม่เราจะไปอยู่ที่ไหนวันหนึ่งแม่ก็ไม่อยู่แล้วอะ
ก็อย่างที่หนูบอกไงค่ะว่าตราบเท่าที่คุณแม่ยังต้องการอยากจะหาผู้สืบทอดหนูหาให้ หนูทำให้คุณแม่อยากจะเปิดโรงเรียน
อ๋อแม่อยากเปิดโรงเรียนสอนหมอลำ
คุณแม่อยากเปิดโรงเรียนสอนค่ะคือไม่ถึงต้องเป็นโรงเรียนหรอกค่ะเป็นแค่คอร์สจัดขึ้นมาเพราะว่าความฝันสูงสุดของคุณแม่ก็คือการหาผู้สืบทอดจริงๆซึ่งหนูบอกคุณแม่ตามตรงว่าหนูทำให้คุณแม่ไม่ได้แต่หนูหาคนมาสืบทอดให้ได้นะ
อีวันที่ไปนั่งพูดอยู่กับแม่บอกว่าเออแม่หนูหนูคงเป็นหมอลำแบบแม่ไม่ได้นะ แม่รู้สึกยังไง
แม่รับได้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
พอแม่ก็คงคิดอยู่แล้วคงเป็นไปไม่ได้หรอกยายนี่มันเก้งก้างสักขนาดนี้มันจะหมอลำรอดเหรอใช่ไหมคะ
คุณคิดอยู่แล้วถูก ถูก ไม่งั้นคุณแม่คงไม่เตือนหนูแต่แรกว่าให้ระวังนะลูกเพราะว่าหนูไม่มีความเรียบร้อยเลยหนูเป็นคนโผงผางใจร้อนเป็นคนไม่ระวังอะไรเลยตั้งแต่แรกแล้วแล้วหนูก็ไม่ได้เดินเดินมาตามสายของวัฒนธรรมอย่างนี้มาตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่คาดหวังเลยแต่สิ่งที่หนูทำได้แล้วหนูขึ้นวงรากแก่นแฟมิลี่กับคุณแม่ได้นั่นคือคุณแม่บอกว่านั่นอะแปลกมากแล้วเพราะหนูไม่เคยเรียนเลยหนูถึงบอกว่าวัฒนธรรมจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเรียนมาหรือว่าตั้งแต่เด็กหรือเปล่ามันอยู่ที่คุณเปิดรับมันหรือเปล่าเท่านั้นเองหนูมาเปิดรับตอนโตนะแล้วหนูถึงทำได้วันหนึ่งอาจารย์คิดดูว่าคนคนหนึ่งซึ่งไม่เคยไม่เคยฟังลูกทุ่งไม่เคยร้องหมอลำไม่เคยเรียนรำอยู่ดีๆวันหนึ่งได้ไปทำโครงการธรรมะปะทะวัฒนธรรม
ค่ะ อืม
เป็นทูตวัฒนธรรมตามโรงเรียนต่างๆ
ต้องทำขนาดนั้น
คือคือ เรามีความภาคภูมิใจนะ หนูก็บอกเด็กๆเด็กๆเขาบอกว่าพี่แคนดี้หนูไม่เคยเรียนหมอลำหนูไม่เคยเรียนเอ่อรำมานะ ไม่เป็นไรเลยค่ะหนูถ้าหนูจะรักวัฒนธรรมหนูเปิดใจพี่แคนดี้ไม่เคยเรียนอะไรเลยหนูก็เห็นว่าพี่แคนดี้แรงขนาดนี้พี่แคนดี้แต่งตัวโอ้โหไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยตลอดเวลาแค่แค่พี่แคนดี้เปิดใจรับวัฒนธรรมมันก็เข้ามาอยู่ในใจแล้วน้องๆเขาก็เลยรู้สึกว่าวัฒนธรรมมันใกล้แค่เอื้อม
อืม
นี่คือสิ่งที่แคนดี้ว่ามันสำคัญกว่า
ค่ะแม่แม่หมดหวังแล้วรุ่นลูกแม่จะหวังต่อรุ่นหลานไหมคะมีทายาทเป็นหลานให้แม่บ้างหรือยัง
<laughs> พี่สาวค่ะมีหลานชายสองคน
หลานชายมันจะเล่นหมอลำไหมล่ะใช่มันแต่งหญิงเหรอ
<laughs> ไม่ใช่หมอลำผู้ชายก็มี
เข้าใจแต่มันไม่มีนางเอกหมอลำน่ะเสน่ห์ของหมอลำอยู่ที่ผู้หญิงมันไม่ได้อยู่ที่ผู้ชายเท่านั้นแคนดี้คะเรื่องราวฉาวโฉ่สักขนาดนี้เคยเออนั่งอยู่กับแม่สองคนแล้วคุยกันไหมคะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอไปอธิบายแม่ยัง
<laughs> แล้วคะ อืม ค่ะ หนูไปอธิบายตั้งแต่วันแรกเลยค่ะเพราะว่าหนูอยากให้เรื่องนี้มันออกจากปากเองใช
แต่วันนั้นมันยังไม่แรงนะยะหลังจากอธิบายเสร็จวันนี้มันแรงขึ้นแรงขึ้น
่ ยังเลยคุณแม่
แม่ละลายยาหอมอยู่เปล่าหรือดมยาดมอยู่ตอนนี้
ตอนนี้คุณแม่นอนซมอยู่เลย <laughs> อันนี้เรื่องจริงคุณแม่คงเครียดอ่ะ
ถ้าฉันเป็นแม่นะแล้วฉันเป็นคนแบบแต่แม่เธอสมัยใหม่กว่าฉันนะเข้าใจไหม
ค่ะ
ฉันก็คงจะนั่งลำพึงลำพัน ฉันจะไปไหนได้เนี่ยต้องเอาปี๊บครอบแล้วพวกเนี่ยดูดูสิดูแคนดี้มันทำกับฉัน อะไรอย่างเงี้ยเออผู้ใหญ่อ่ะหนูผู้ใหญ่ก็จะเออประมาณเนี้ย
<laughs> ให้ดูรุนแรงนะ แต่คุณแม่จริงค่ะ คุณแม่เป็นคนที่ เป็นคนที่กังวลกับทุกเรื่อง แล้วก็เป็นคนที่เอ่อเครียดคิดมากแคนดี้เชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ย คุณแม่เครียดแน่นอนหนูหนูเชื่อเลยหนูรู้
ทุกครั้งเลยฉันก็จะบอกว่าหนูมีอะไรอยากจะพูดกับแม่ไหม
อืม
ทุกครั้งเวลาแขกมาฉันจะแบบหนูมีอะไรพูดไหมเพื่อให้แม่สบายใจแต่ครั้งนี้ฉันจะไม่ทำแบบนั้น
ค่ะ
ฉันจะมีความรู้สึกฉันขออนุญาตหนูพูดกับแม่ได้ไหม
พูดเป็นตัวแทนหนูใช่ไหมอืมค่ะ
ใช่ใช่แม่บานเย็นอย่าไปคิดอะไรมากเลยพวกเราอะพออายุมากขึ้นแล้วอะอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบที่เราไม่คุ้นเคยจะตกอกตกใจปล่อยมันไปเถอะคนรุ่นใหม่เขาก็เป็นอย่างนี้เองแหละเก่งขนาดนี้มันเอาตัวรอดลุกขึ้นมากินข้าวมาเฮฮาปาจิงโกะกับลูกๆเถอะนะเชื่อเชื่อน้องยิ่ง
ขอบคุณค่ะ
โอเคไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
เออฉันมีความรู้สึกว่าฉันหัวอกเดียวกันฉันมีอะไรฉันก็อยากจะพูดกับกับแม่ในลักษณะเหมือนเพื่อนที่เราแชร์แชร์กันอะไรอย่างเงี้ยโอ้ถามนิดนึงสิวันนี้วันเกิดโทนี่เขาใช่ปะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉันก็แหมจริงๆเชิญอีกหนึ่งคนฉันก็ไม่อยากพาดพิงอีกคนหนึ่งฉันได้ข่าวเขาเป็นแฟนกับคุณหลินนะจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
หรอ
ค่ะ
แล้วเห็นได้ข่าวพาไปเปิดตัวกับแม่แล้วเหรอพาเข้าบ้านแล้วเหรอ
ไม่เชิงพาเข้าบ้านค่ะ น้องน้องหลินก็ยังอยู่บ้านน้องหลิน โทนี่ก็ยังอยู่บ้านโทนี่ แคนดี้ยังอยู่กับแม่เหมือนเดิม
เขาแค่คบกัน
แค่คบกันแล้วก็ก็เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่อาจจะมากพิเศษกว่าเพื่อน ก็เรียกเป็นแฟนนั่นแหละ
อืม
คือครอบครัวแคนดี้เป็นครอบครัวสมัยใหม่ แต่อาจจะหัวโบราณนิดๆในบางเรื่องนะคะ เช่นเรื่องแคนดี้นี่แหละ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของการคบหา ถ้าเกิดว่าลูกรักใครแม่รักด้วย แม่ไม่เคย แม่ไม่เคยจะต้องมานั่งห้ามหรืออะไรเลย คุณแม่เป็นคนที่น่ารักมาก
จริงเปล่าทำไมเขามีข่าวเมาส์มอยกันว่าอุ้ยแม่บานเย็นนะคะแอนตี้น้องหลินมากปฏิเสธไม่ยอมรับเขาเมากัน
<laughs> ค่ะหนูเข้าใจแล้วค่ะว่าข่าวเมาส์ก็คือข่าวเมาส์ก็วันนี้แหละค่ะ
ไอ้เปล่านะคะเดียนไม่ได้ล่าไม่ไม่ใช่ฉัน
<laughs> ก็เรื่อง ก็เรื่องไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่จากอาจารย์หมายถึงเรื่องหนูนี่แหละค่ะมันคือข่าวเมาส์ไง
เออ
หนูก็เข้าใจแล้ว
เออ
แสดงว่าวันนี้หนูดังแล้ว มีคนเอาเรื่องหนูไปเมาส์
อืม
ไม่หรอกค่ะ คุณแม่เป็นคนที่น่ารักมาก
ค่ะโอเควันนี้เราคุยกับน้องแคนดี้มาเราก็ได้เข้าใจความรู้สึกของเด็กสาวรุ่นใหม่นะคะถึงจะมีคุณแม่เป็นถึงท่านศิลปินแห่งชาติแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพิมพ์จากบล็อกเดียวกันออกมาแล้วมันจะต้องเหมือนกันเพราะว่ามันต่างกรรมต่างวาระค่ะจริงไหมคะอยากให้หนูฝากผลงานค่ะหนูมีอีอีสานร็อกมีอะไรต่ออะไรหนูพูดเลยค่ะฉันไม่เก็บเงินค่าโฆษณาเชิญเลยค่ะ
ค่ะ อืม <laughs> ถ้าไม่เก็บเงินค่าโฆษณาขึ้นขึ้นเบอร์ให้เลยได้ไหมคะ ขึ้นเบอร์
อ่ะ เบอร์ว่าขึ้นเบอร์เบอร์
<laughs> เบอร์แบบเบอร์รับงานนะคะอ่า
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวเดียนขึ้นในแว็บหนึ่งนะคะอ่าโอเคเชิญเลยค่ะพูดค่ะ
เลยนะคะ <laughs> ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับความฝันของเด็กผู้หญิงอีสานคนหนึ่งนะคะ ที่ค้นหาตัวเองจนเจอนะคะ หลังจากใช้เวลานานมากนะคะ วันนี้รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยรักความเป็นร็อก แล้วก็รักความเป็นอีสานมากฮักอีหลีอีลอกระดอกระเดือค่ะ พี่น้องเอ้ยอยากให้คนอีสานรุ่นใหม่ค่ะลุกขึ้นมาฮักความเป็นคนอีสานคือจังเฮาค่ะ แล้วก็ฝากด้วยสำหรับแนวเพลงใหม่นะคะ ที่อาจจะโด่งดังไปทั่วโลกก็ได้ เพราะว่าวันก่อนเคนดี้ไปแสดงแล้วก็มีคนฝรั่งเศสเข้ามาสนใจนะ
ไอ้
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแล้วแล้วรวมถึงเคนดี้เคยเอาวัฒนธรรมนี้ไปโชว์ให้กับ
อื ม
สี่สิบ ประเทศทั่วโลกดูแล้วที่ประเทศเวียดนาม เป็นความฝันเล็กๆของผู้หญิงกับกลุ่มกลุ่มคนที่รวมตัวกันในนามของวง Blackstone ทำวงอีสานร็อกขึ้นมา เพื่อที่อยากจะให้ความเป็นอีสานโด่งดังไป ฝากด้วยนะคะ ถ้าคุณอยากจะดูว่าเป็นยังไง อยากจะรู้ว่าอีสานร็อกสนุกแค่ไหน วาไรตี้ที่มันที่สุดที่ชื่อวง Blackstone เป็นยังไง ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า แปด แปด ห้า เก้า เก้า ค่ะเฮ้ยอะไรคะอาจารย์คะ
โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวจะเอามือไปอุดปากเดี๋ยวอดไม่ทัน
อะไรคะไม่ทัน ไม่ทันค่ะอาจารย์
เมื่อกี้เธอพูดอะไรไป
ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า แปด แปด ห้า เก้าเก้า
พอ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
พอ นั่งนั่ง ดูคลิปไปแล้วเมื่อครู่แซบสะใจคุณผู้ชมทุกคนเลยใช่ไหม แต่ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะติดตามรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบจัดเต็มไม่มีพลาดอัปเดตตลอดทั้งวันแล้วก็ง่ายมากคุณผู้ชมครับกดปุ่ม Subscribe ตรงนี้สิคุณผู้ชมรับรองว่าช่อง สอง Star Max แซบสะใจคนไทยแน่นอนกดสิคุณผู้ชมกดเร็วๆกด กดเร็วๆ